สาธุสาธุสาธุนะครับผมนนโจนวรินทร์ เมื่อนี้พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดันพี่น้องครับให้ถึงสองหมื่นเลย อุ้ยสั่นเลย
พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มากราบขอพร นำหลวงปู่ศิลา
เป็นบุญของลูกหลานร้อง
เป็นอยู่อันนี้อยู่
เพลงท่านนี้พอนะ
มีมีมี
สาธุครับสาธุครับเดี๋ยวพี่ลา
มีมี ฮะ สี่พันกว่าบาท
เดี๋ยวลองถวายเสียงให้
เอาเดี๋ยวรอก่อนยังไม่ได้ดูเดี๋ยวพี่ดูในพี่อยู่
หลวงปู่ฟัง เพลงในฮันนี่เด้อลูกเด้อ
จ้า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 
แรกแรกเพลงก็ได้
บอกเดี๋ยวค่อยดูถ้ามันมีสองอันบอกมันสี่พันมันมากไม่ใช่ ฮะ เอาเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไรเป็นผ้าห่มเปล่า
อันนี้ยังบอกว่า พวกอัน
อ่ะถ้ามันเขียนว่าผ้าห่มอ่ะใช่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไร
อันนอนรับไปวัดก็เพียงเนี่ย
ดูก่อนว่ามันคืออะไรถ้าผ้าห่ม จ้ะ ถ้าผ้าห่มอ่ะใช่อยู่เด้อ จ้ะจ้ะ
ขออนุญาตด้วย
บ่มีดนตรีดนหยังเกิด
ว่าหมายถึงว่า เอาวางตรงนี้เหรอ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิง ทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน แยกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยที่สุดของร้องไห้ในห้อง เป็นอา จิน เปิดเพลงฟังปลอบใจห้ามอะไร ไปทน
อ่าพี่น้องครับหลวงปู่น้ำตาไหลเลยนะ
เขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยก็เฮาบ่สวยเขานั่งมันเบื่อเกิดมาจนบ่มีผมเสือคือสันผู้ดีรักมันปีมองมนพ้นคงช่องเขารักชั่วเข้าให้จอยถอยจะแล้วสร้างคนตัวเก่งเมื่อถอยเด่นจริงใจบุญบุญมี
พี่น้องครับหลวงปู่น้ำตาไหลเลยครับ
เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักและช้ำก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรอม ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ หากไผนั่งก็บอกว่าผู้ชายที่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายพอรักความจริงอิงจีเดียวเบิ่งไล่คือน้อง สองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอดอกพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลมอนสู่มือเต็มห้องเรื่องที่นอนแก้มอ่อนอ่อนอกหักและพี่ ทนมาเป็นปี พอลองเจ้า
โอ้สาธุครับพี่น้องสาธุครับ
เงินโสดเงินหมานเงินเฮงตัวลูก
สาธุครับ
สาธุหลวงปู่ครับ หลวงปู่ให้ติป